สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตอากาศกันในรุ่งสางวันที่ สามสิบ กรกฎาคมกันนะครับ วันนี้เช่นเคย ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกสภาพอากาศประจำวันกัน วันนี้ผมมีข้อมูลมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เราเคยทำกันเป็นประจำในช่วงกลางเดือนนะฮะ แต่เดือนนี้ ยังไม่ได้ทำกัน ก็เป็นการประเมินสถานการณ์ฝนในภาพใหญ่ด้วยปรากฏการณ์ระดับโลกอย่างเอลนิโญและลานีญาใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาดูข้อมูลอัปเดตล่าสุดในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนี้กันครับ ว่าแนวโน้มของปรากฏการณ์เหล่านี้ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะจนถึงสิ้นปีนะครับ จากภาพนะครับก็กราฟนี้จะแสดงความน่าจะเป็นการเกิดปรากฏการณ์ลานีญาก็คือแท่งสีน้ำเงินเห็นไหมครับพี่น้องสภาวะความเป็นกลาง หรือนิวทรัลก็คือเป็นแท่งสีเทาแล้วก็เอลนิโญก็เป็นแท่งสีแดง ผมขออนุญาตอ่านค่ากราฟแล้วก็วิเคราะห์ให้พี่น้องฟังแบบเดือนต่อเดือนไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยนะครับ ส่วนเดือนหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ พี่น้องจะเห็นนะครับในซ้ายมือสุดก็คือเป็นช่วงกรกฎาคมก็คือเดือนปัจจุบันนะฮะเราจะเห็นว่าแท่งสีเทาหรือสภาวะเป็นกลางนั้นสูงสูงที่สุดเลยครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ลานีญามีโอกาสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เอลนิโญแทบจะไม่มีโอกาสเลยฮะ เอลนิโญสีแดงซึ่งผลกระทบต่อประเทศไทยก็คือสภาพอากาศจะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกติของฤดูฝน ปริมาณฝนยังอยู่ในเกณฑ์ปกติหรืออาจจะมีฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยในบางช่วงนะครับ ซึ่งเดือนนี้ที่กำลังจะผ่านไปเราก็คงได้ประจักษ์อากาศกันไปแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไรก็เป็นไปตามนี้หรือเปล่าพี่น้องก็พิจารณาเอา ถัดไปนะครับก็คือในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเดือนหน้าแนวโน้มยังคงคล้าย เดิมนะครับพี่น้องสภาวะความเป็นกลางยังคงมีแนวโน้มสูงที่สุดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจคือแท่งสีน้ำเงินนะครับ แท่งสีน้ำเงินของลานีญานั้นเริ่มขยับสูงขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าปริมาณฝนโดยรวมนะยังคงมีแนวโน้มใกล้เคียงปกติ แม้ลานีญาจะเริ่มส่งสัญญาณเข้ามาบ้างแต่ก็ยังไม่เด่นชัดพอที่จะทำให้เกิดฝนที่สูงกว่าปกติได้นะครับและอาจจะมีหลายพื้นที่ที่ฝนยังคงน้อยกว่าปกติได้ครับ สำหรับเดือนสิงหาคม ช่วงเดือนกันยายนนะครับพี่น้องถัดไปในช่วงนี้ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นนะครับสภาวะความเป็นกลางยังคงเด่นอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลงจากเดิม แต่ลานีญานั้นได้มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูฝนของบ้านเราการเพิ่มขึ้นของแนวโน้มลานีญานั้นอาจจะทำให้ปริมาณฝนในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ พื้นที่อีสานล่างภาคกลางและภาคใต้ตอนบนนะครับมีแนวโน้มที่จะสูงกว่าปกติได้ครับ สำหรับในช่วงถัดไปก็คือเดือนตุลาคมที่นี่คือช่วงที่น่าจับตามองที่สุดนะครับพี่น้องตุลาคมปีนี้แท่งสีน้ำเงินของลานีญาได้มีความน่าจะเป็นสูงสุดนะครับก็คือมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาวะความเป็นกลางไปนิดหน่อยนะครับซึ่งช่วงนี้มักจะเป็นช่วงที่ลานีญามีแนวโน้มเด่นนะฮะเด่นชัดที่สุดและก็มักจะส่งผลให้ประเทศไทยมีปริมาณฝนที่สูงกว่าปกติ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะครับที่กำลังเข้าสู่ฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือลมหนาวพัดลงมาอาจจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันนะฮะ และน้ำป่าไหลหลากได้เป็นพิเศษครับ ช่วงพฤศจิกายนนะครับในช่วงนี้นะครับพี่น้องจะเห็นลานีญาและสภาวะความเป็นกลางจะกลับมามีความน่าจะเป็นใกล้เคียงกันนะฮะใกล้เคียงกันอีกครั้งประมาณ สี่สิบถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าภาคใต้นะจะยังคงได้รับอิทธิพลจากลานีญาอาจจะทำให้มีฝนตกต่อเนื่องและอาจจะมีปริมาณมากได้นะครับฝนส่วนภาคอื่นๆของประเทศไทยก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวและก็มีอากาศเย็นลงครับ ช่วงธันวาคมนะครับสภาวะความเป็นกลางก็จะกลับมามีความน่าจะเป็นสูงขึ้นอีกเล็กน้อยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลานีญาก็ยังมีคงมีบทบาทสำคัญอยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ภาคใต้ยังคง มีฝนตกได้ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะได้รับอิทธิพลจากลมหนาวมากขึ้นนั่นเองครับ สรุปผลกระทบต่อปริมาณฝนในประเทศไทยนะครับ จากแนวโน้มกราฟทั้งหมดนี้คาดว่าประเทศไทยจะยังคงได้รับอิทธิพลจากสภาวะความเป็นกลางเป็นหลักนะครับพี่น้องในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ และนะครับพี่น้องก็จะเริ่มมีแนวโน้มของปรากฏการณ์ลานีญาที่ชัดเจนขึ้นในช่วงปลายปีโดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาถึงธันวาคมครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องเมื่อสภาวะความเป็นกลางนั้นนะได้ลากยาวได้ขนาดนี้นะครับตามที่ผมได้ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ และก็ไม่ได้ชี้ชัดไปทางใดทางหนึ่งอย่างเด็ดขาดนะครับแม้ว่าแนวโน้มของลานีญาจะสูงขึ้นก็ตามสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทุกๆเดือนต่อไปนี้ก็คือความแปรปรวนของสภาพอากาศครับ ซึ่งจะส่งผลให้การคาดหมายสภาวะอากาศทำได้ยากนะครับพี่น้องแล้วก็ท้าทายขึ้นปริมาณฝนอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติหรืออาจจะแล้งกว่าปกติได้ในทุกขณะนะครับ ซึ่งนี่ก็คือแนวโน้มที่อาจจะพลิกผันและก็ไม่ใกล้เคียงนะฮะไม่ใกล้เคียงกับหน้างานที่จะเกิดขึ้นจริงได้เป็นระยะระยะนั่นเองครับ พรุ่งนี้ก็เราก็จะมาดูการคาดการณ์ของเดือนสิงหาคมนะครับโดยการวิเคราะห์ผลพยากรณ์รายสัปดาห์ของ ซี เอฟ เอส Forecast กันครับพี่น้องตามปกติอีกครั้งเดี๋ยวผมจะจัดทำคลิปอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันในเช้าวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาดูสภาวะอากาศของวันนี้กันนะครับพี่น้อง เอ่อเริ่มกันที่ลมระดับล่างที่ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะหรือกระแสธารแห่งความชื้นฮะ กันก่อนนะครับวันนี้ลมมรสุมเป็นไงครับพี่น้องกระแสธารสายนี้ก็ยังคงไหลเชี่ยวนะไหลเชี่ยวมากครับทั้งความเร็วแล้วก็ทิศทางยังคงมาทรงเดิมนะครับพี่น้องนั่นก็คือพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงถึงแรง แล้วก็มีแนวการพัดของลมที่มาจากทิศตะวันตกตรงๆนะครับพี่น้องและมีลักษณะกดฮุกลงด้วยวันนี้ ในวันนี้นะครับโดยจะพัดปกคลุมในทุกภาคของประเทศไทยเลยนะ และในวันนี้นะครับแนวร่องมรสุมด้านบนเป็นไงครับพี่น้องที่เคยเป็นแม่เหล็กหลักทางตอนบนก็ได้สลายตัวไปแล้วนะครับทำให้ไม่มีตัวช่วยดึงลมให้ยกตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ยังคงมีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับอย่างลิ่มความกดอากาศสูงหรือลมหนาวนะฮะที่คอยแผ่ขึ้นมาแทรกแซงและกดทับบรรยากาศอยู่เหมือนเดิมครับ ทิศทางของลมมรสุมก็ตามลูกศรสีแดงนั่นแหละครับพี่น้อง ถัดไปเราก็มาดูลมระดับบนนะครับที่ห้าร้อยเฮกโตปาสคาลนะครับหรือพุ่มกับบนฟากฟ้าเนี่ยฮะ วันนี้ลมบนของเราทำงานได้ชั้นเชิงนะฮะมีชั้นเชิงแล้วก็ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับ ลมบนนะครับพี่น้องเห็นเขาก็วันนี้เปลี่ยนไปอีกแล้วนะฮะก็จะพัดมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มากขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ยังแบบว่ายังขนานขนานนะแต่วันนี้มา มาแบบไหลลาดลงมาเลยนะครับปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยในเกือบทุกภาคด้วยกำลังปานกลางนะครับ ซึ่งลมลักษณะอย่างนี้นะครับพี่น้องก็เป็นลมที่ไม่ค่อยได้ช่วยยกตัวของอากาศเท่าไหร่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ จะมีการพัดเป็นทิศตะวันตกเห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือของพี่น้องลงมาล่างนิดนึงที่เข้ามาประสานกับลมมรสุมระดับล่างนะครับลมมรสุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก และที่น่าสนใจที่สุดก็คือในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฮะก็จะมีกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางนะครับ ทำให้ในวันนี้ก็จะเริ่มมีแนวสอบของลมบนสองทิศทางเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวนะฮะซึ่งก็เป็นจุดนัดพบกลางเวหาที่อาจจะเข้ามาพลิกสถานการณ์ได้ทุกเมื่อนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างลมบนก็จะพัดด้วยกำลังที่อ่อนมากนะครับพี่น้องอ่อนมากทิศทางของลมโดยรวมของลมบนนะครับก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะครับบนแผนที่ได้เลยครับพี่น้องและภาพถัดไปนะครับเราก็มาถึงบทสรุปนะฮะวิเคราะห์ของกระแสลมคู่ขนานนะฮะเมื่อเรานำข้อมูลของลมทั้งสองระดับมาวิเคราะห์ร่วมกัน บนโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ สีแดงก็ตามฟอร์มนะครับพี่น้องมรสุมลมมรสุมสีเหลืองก็ลมระดับบนนะครับ ก็มาดูกันนะครับพื้นที่ต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ดูด้านบนก่อนนะครับพี่น้องภาคเหนือและภาคอีสานในวันนี้เมื่อร่องมรสุมได้หายไปนะฮะประกอบกับแนวลมทั้งคู่นะครับแนวลมทั้งคู่ขนานพัดมาในทิศทางที่ไม่เอื้ออำนวยครับ ก็คือพัดตรงๆแล้วกดลงมานะครับก็จะทำให้ ฝนในบริเวณดังกล่าวนะฮะสองพื้นที่นี้ลดลงโดยทั่วไปอย่างชัดเจนครับสำหรับเหนืออีสาน พื้นที่ภาคกลางนะครับแม้ลมมรสุมจะไม่เอื้ออำนวยนะครับแนวการพัดหรือ streamline นะแต่ยังคงมีฝนได้ตามแนวลักษณะภูมิประเทศหรือ orographic ก็คือทางด้านตะวันออกและใกล้ชายฝั่ง แต่ผมก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องในแนวจังหวัดด้านตะวันตกนะครับอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นมามากกว่าโมเดลที่ให้ไว้นะครับเพราะโมเดลวันนี้ไม่ได้ให้ฝนทางด้านตะวันตกเลยนะครับจากการที่ลมระดับบนก็พัดเป็นทิศตะวันตกเข้ามาประสานกับลมล่างก็ทำให้มีโอกาสเกิดฝนปลิ้นข้ามแนวเขาเข้ามาตกได้ครับ ภาคตะวันออกนะครับบริเวณนี้ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกต่อเนื่องครับเพราะว่าเป็นแนวรับลมมรสุมโดยตรงและยังเป็นมีลมคู่ขนานทั้งบนและล่างนะฮะยังคงพัดสอดคล้องเข้าสู่ในพื้นที่ของ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคใต้นะครับโดยทั่วไปแล้วด้วยอิทธิพลของลิ่มความกดอากาศสูงที่กดทับอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้ฝนนะครับยังคงตกได้เฉพาะพื้นที่ด้านรับลมทางฝั่งตะวันตกแต่ในวันนี้พื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฮะที่ แบบจำลองไม่ได้ให้ฝนไว้เลยนั้นนะฮะ ก็อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้จากอะไรครับพี่น้องจากจุดนัดพบนะฮะนัดพบกลางเวหาหรือแนวพัดสอบบรรจบของลมสองระดับนะฮะ ไม่ใช่ลมสองระดับนะฮะลมระดับบนสองทิศทางนะครับที่พัดเข้ามาสู่พื้นที่ตามลูกศรสีเหลืองนั่นเองครับ แล้วก็นี่คือผลการคาดการณ์ปริมาณฝนตกนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของแต่ละภาคนะครับพี่น้องเราก็มาดูกันตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับ สามสิบ กรกฎาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับ ภาคอีสานนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมและสกลนคร ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา ระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ วันนี้เห็นภาคตะวันออกไม่มีชื่อไม่มีอ่า ชลบุรีนะฮะแต่ผมว่าชลบุรีตกนะครับวันนี้นะฮะเพราะว่าลมมันประสานเข้ามาก็ลุ้นเอานะฮะตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึก ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดระนองและพังงา สำหรับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างสปป.ลาวก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงเวียงจันทร์ไชยสมบูรณ์บริคำไซคำม่วน สวรรณเขตสารวันอัตตปือเซกองและจำปาสักครับ ไปดูสถานการณ์คลื่นลมในทะเลกันนะครับพี่น้องอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตร ฝั่งอันดามันซ้ายมือนะครับ ตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับ ตอนล่างคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร สวัสดีครับ